ม้ <laughs> บ้านอยู่ปนกับต้นไม้แต่มันดูชุ่มชื่นนะดูมันมันดูชุ่มชื่นไงเออแต่ละประเทศมันก็ต่างกัน ตุรกีตุรกีเป็นยังไง ตุรกีไม่ต่างกับไม่ต่างกันกับประเทศไทยค่ะเหมือนกันลักษณะคล้ายๆกัน อ่าคล้ายๆกันเลยมองลงไปคล้ายๆกันกับนะคะเหมือนอ่าไปโซนทางจังหวัดเลยอย่างเงี้ยอืม นะคะลักษณะคล้ายๆกันอย่างนั้นนะคะนะคะ ตุรกีนะ ส่วนอ่าโตอานะคะเป็นทะเลทราย <laughs> ผ่านไปเจอแต่ทะเลทราย เออ ต้นกระบองเพชรทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอฟ ซี อูฐมั้ย <laughs> นางบอกโอ้ทำไมมันเหมือนไปซาอุเลยมันก็ไปซาอุเลยสิครับบอก <laughs> นี่โตอานะเขาบอกในสนามบินโตอา เออไปกาตาร์ไงสายกาตาร์ กาตาร์นะคะโตอาก็ไปมาแล้ว เพราะว่ามันไปรอบโลกแล้วล่ะคอย <laughs> ไปรอบโลกแล้ว <laughs> ว่าได้ไปอังกฤษนี่แหละ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะ คุยกันเนาะ ไปเข้าบ้านแล้วพาชลีเข้าบ้านนะคะ ชลีเดี๋ยวนางก็จะล่ำลาแล้วนะเพราะว่านางจะไป อ่าร้องเพลงเลยต่อๆหน่อยนึงเดี๋ยวนางจะไปแล้วก็ลงไลฟ์เพราะว่านางจะไปบ้านแล้ว สวัสดี คุณ สวัสดีน้องนางสวัสดีค่ะ แม่ ให้หัวใจแดงแต่แต่ให้เหมือนเหมือนมันโกรธเลยหน้าแดงแดงอ่ะเหมือนโกรธเลยนะอีโมกิอันนั้นน่ะ <laughs> นางยังงงเลยทำไมต้องให้อีโมกิอันนั้น <laughs> มีคนให้นางแบบนี้แหละเยอะนางก็งงว่าเอ้าเขาโกรธอะไรเรา แต่จริงเขาไม่ได้โกรธนะคะ เขาคงคิดว่าหัวใจแดง จำได้ไหมเนี่ย ญาติผู้ ผู้มินก็คือ แม่น้อยเด้อใช่ก็แม่น้อยนี่แหละแม่น้อยชอบชอบให้ไอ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 ้หัวแดงนางเนี่ยนะคะช่องนี้นี่แหละ ตาไม่ดี ไม่ดีแก่แล้วขอโทษนั่นแหละนางเห็นแบบนี้แหละให้หนูประจำแต่หนูก็มาดูหนูก็มองอยู่หนูว่าทำไมลักษณะแม่น้อยอะไรเงี้ยเออทำไมลักษณะเดียวกันกับแม่น้อยแม่น้อยก็ชอบให้อย่างนี้นางก็เลยว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันแล้วก็เขาคงคิดว่าเป็นหัวใจหรือเปล่าแต่เมื่อก่อนนางเห็นว่าเอ้าเขาโกรธอะไรเราวะแต่เขาก็มาดูเราตลอดแล้วทำไมเขาต้องให้ไอ้หัวแดงๆเขาโกรธอะไรเราวะอะไรเงี้ย เขาไม่โกรธ <laughs> ย่าภูมินก็คือแม่น้อยนะจ๊ะน้องนางจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีเคยเห็นเคยเห็นมามาให้นางด้วยเคยเห็นเข้าไลฟ์สดนางด้วยแบบนี้แหละ นานแล้วสมัยโน่นแหละสมัยคุยข่าวบ้านกกอก แล้วก็ให้หัวใจแดงแบบนี้แหละเออให้หัวแดงแบบนี้แหละ <laughs> เออ ไปชาลีเย็นสบายใช่ไหม นอนอยู่ข้างนอกเนี้ยเย็นสบายอืม เราไปกินน้ำตาลเมเบิลกันดีกว่า <laughs> นางเก็บน้ำตาลเมเบิล นี่พามาชมวิวเห็นไหม ชมวิว เก็บน้ำตาลเมเบิล กับน้องชาลีอ่ะสลัดสลัด อ่ะสลัดสลัดไปะมากมากมาก มาก สบายอืม สบายครับมาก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  ไป อะไร อะไรอะไรไม่ส่ง อะไรวะเซซี่ละ นี่น้ำแข็งละลายหิมะละลาย หมดแล้วก็ได้เก็บเห็ดแล้ว <laughs> ได้กินผักกันแล้ว เฮ้ยได้กินผักกันแล้ว นางก็จะไป รอผู้จัดการเลิกงาน เราก็จะไปบ้านนาง แกไปทำงานไปทาสีบ้านต่อ นางก็จะไปอาบน้ำไปแช่น้ำอ่าง สบายสบายน้ำอุ่นมา อุ้ยชาลีเดินไม่ทันนางเลย ชาลีเนี่ยชอบหิมะไม่อยากขึ้นบ้านหรอกชอบความเย็น เนี่ยลีลาอยู่นั่นแหละ นางจะลงไลฟ์แล้วนะชาลี คุยยาวแล้ว มา คุยชั่วโมงห้านาทีแล้วเร็วๆ ไปแล้วนะคะ ชาลีไม่มาก็ช่าง เราจะไปกัน ได้กินปลาแซลมอนกับนางวันนี้ชาลี ทำข้าวคลุกปลาแซลมอนให้กินอร่อยหลาย อาหารเม็ดไม่อร่อยเท่าปลาหรอก มากมากมาก ปิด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  ปิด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 .